เอาพี่น้องเอฟ
ของเก่าบ่
ซี มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ฤาษีอีกเนาะพี่น้องเนาะครับงวดที่แรกก็สองสี่เข้าตรงๆงวดที่ผ่านมากับแปดสี่เลขออกสี่แปดเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกครับปู่นะครับ
ครับสวัสดีพี่น้องเอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม มาตามลาวพัฒนา
เดี๋ยวเขาว่า โอ้ย จะมาให้แต่ตัวเก่าตัวเก่าอีกอะนะมันจะเขียนให้อย่างนี้อีก
อืม เสียนาดีสถิติมันเก่าอยู่ไส
ครับ
สถิติเก่าอยู่นี่ครับ
มา
มามาเบิ่งกัน
ว่าแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเบิ่งนี่ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นอยากเห็น
คนคนหายังไง
อึดว่าซั่นเนาะว่าบ่อึดดอก
คำมากเนาะครับพี่น้องซี่เสียงนกกระปูดห้องเนาะครับเนาะถือว่า
เอานี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาอยู่โปมือนะ
เป็นเวลาคำ
<laughs> เออเบิ่งเด้อเพิ่นปู่เพิ่นว่าบ่ให้บอกแปดสองตัว
ที่จริงเป็นแปดสี่ดิพ่อแต้มตามที่ผมซ่อมเบิ่งแต่ว่า
ครับ อืม ปู่เราว่าเขียนผิดเนาะ
ครับเพิ่นก็บอกว่า
เออ บ่ให้บอก
บ่ให้บอกครับเป็นปริศนาของปู่รอบนี้แต่ว่าก็ยังดีอยู่
อืม
มีเลขไทยอยู่ทางใต้เนาะ
อืม
แปดสี่ก็เลยแตกเต็มๆครับพี่น้องซี่
เพราะว่าเลขก็บ่หลายหางเนาะ
ครับ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวงวดใหม่ปู่กำลังทำพิธีอยู่
เอารอรอเบิ่งพี่น้องซี่ปู่กำลัง
ครับพี่น้องเอฟ ซีครับผม
เนาะ
นั่ง
วันที่ผ่านมาเขาแปดสี่สี่แปดได้พี่น้อง
ครับ
อุ้ยโทษโทษ
ตามกันต่อครับผม
ก็ว่าอยู่อีหยังทางหลังหนู
ขา ขากล้อง
อืม
เปลี่ยนอันใหม่เลยวันนี้
กล้อง
หนูยังปวดเอ็นของคิวอยู่
อืม
เพิ่นว่าขากล้องมาเอาเอาแนวอื่น
โอ้เจ๋ง
พี่น้อง ไปแม่เสียนาดี
ได้ได้อาจารย์ขึ้นเลยดี
เดี๋ยว เนี่ยมาท่านเลยบัด
เจ็ดสองแล้วนี่หั่น
เดี๋ยวเด้อ เอาให้ผมแบกกล่องให้
เห็นบ่พี่น้องเบิ่งเนื้อปูนั่นเห็นบ่เจ็ด
กล่อง กล่องมา เอา
เจ็ด
ให้เพิ่นมา
เจ็ดเจ็ดนั่น
เดี๋ยวนะไปนะครับ
สี่เจ็ด
ครับ
เสียนาดีปูเพิ่นเขียนแม่น
แปด
แปด
อ่ะไปแล้วพี่น้อง ลูกศิษย์คนกุฏิ
เดี๋ยวปู มาบ่ท่านครับ ปูจะเพิ่มไปเด้อ ครับปู ครับปู ครับ
เจ็ดเจ็ดสี่สี่ แปดแปด
ตัวเรียนบ่ปู ครับครับ
ลิงลิงบ่
ศูนย์ศูนย์
โอ้มาแห้งมาแห้ง ครับครับปูครับ
วิ่งศูนย์
ครับปู สองอันสองอันมาเมื่อกี้อยู่ไส
ทางนั้นด้วยค่ะทางนั้นเนี่ยมีได้ทาง
สอง
ครับปูเข้าใจบ่เนาะเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม เอาเบิ่งจังซี่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็มีพี่น้องมาหลายนะครับ
เอาอีกเรียกรอบได้ปู เรียกรอบแล้วครับ ครับ
เจ็ดเจ็ด
ครับผม
สี่สี่
ครับ
เด่นแปดแปด
แปดแปด ศูนย์ ร่วมด้วยกันนะพี่น้อง
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์นั่นแหละ
อืมศูนย์เนี่ยไปใส่ติดทุกตัวเอา
ว่าติดซับไปพี่น้อง ตัดกันเอา ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า
ครับผม
มันจะ
วันจันทร์ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม หกเจ็ด
เป็นปูเนี่ยปูฤาษีแสงใต้ก็ได้ดอก
เดี๋ยวมันก็สุดท้าย ว่าปูก่อน
พี่น้องปูกำลังทำอีกอันเนาะ
เจ็ดศูนย์ แปด
แปด
ศูนย์
ศูนย์
อืม
สี่ศูนย์
สี่ ศูนย์
อืม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินกันนะครับเนาะ
จับสองตัวต่างหากกันเนี่ยเป็นนั่นดี
สำหรับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องท่านใดบ่ทันมา ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ
เบิ่งดูปู่ ให้ร้านเขียนใหม่อีกบ่
อย่างนี้ก็ได้นะนี่
ครับ
ยัง
โอ้แบบนี้ที่ปู่ครับเดี๋ยวผมจับคู่ให้ เอฟ ซี ครับ
อย่างนี้เนอะ
ครับ
มันถ้าอย่างนี้อีกมันก็อันเดียวกันนี่เนี่ย
ครับปู่
เอาเฉียวเดียวนี่
ครับ
ถ้าถ้า
จับจับจับสลับกันเอาบ่ปู่
บ่ต้องสลับหลายเด้อจับมาแค่นี้
ครับครับ ครับ
หรือจะเอาทางนี้ขึ้นไปทางนี้ก็ได้
ครับ
เข้าใจป่ะนี่
เข้าใจปู่
นี่เนอะ
ครับ
เอาขึ้นไปนี่ คือแท้ๆมันนี่
โอ้ตัวแทนนี่มันบ่ปู่
สี่ศูนย์นี่
ครับ
สี่ศูนย์อ่ะพี่น้องเอฟ
อืมสี่
ซี
อืม
ศูนย์นั่นแหละอืม
จับสองตัวน้ำเช่นนั้นดี
ครับ
ครับ
เน้นเนาะพ่อแต้มเนาะ
เด่นสี่ศูนย์ครับ
เออ จับเอาคู่ตัวแล้วแต่ว่าเน้นสี่ศูนย์วงกลมเอาไป
ครับ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นำ
ตัวร่องกันไว้ไว้ทางใต้เนาะ
อ่า
บัดนี้ปู่ให้จับตัวนี้เนาะ
อืม
สี่แล้วก็
แปดสี่
บ่ได้จับแขนเดียวเลย
จับแค่เดียวบ่ปู่
แปดสี่เจ็ดเลยนะแป้
โอ
โอ้เอาแปดใส่นี่แล้วเนาะ
ดนี่ได้นี่เลย ถ้ามักสามตัวก็ศูนย์ใส่มันก็จบอันเดียวกันหมดนั่น
ครับปู่
อ่าระวังนะพี่น้องในสามตัวเส้นไม่ดีเขียนที่แรก ให้ระวังให้ดี
มักมักสิเข้าได้ติ
มักที่เขา เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดแปดศูนย์
เมื่อกี้นี่
ว่า เอฟ ซี ของของผมครับ
โอ้
อ๋อคนละคุณ
ผมจะ
สติอ่ะ
ครับ
อนุโมทนาเด้อ เอฟ ซี ก็ดีแอดมินก็ดีเด้อที่ที่เป็นสายบุญสะพานบุญ
ครับ
แต่ว่าแน่ๆนี่คือคืออยากได้เจ้าภาพต่อด้านหน้านี้มากกว่า
ครับ
ตรงกองหินนี่ แค่นี้แหละ ถ้าได้อะไรก็ขอให้ได้ตรงตรงนี้ก่อนนี่
อ๋อให้เป็นเงียบเงียบเงียบใช่ป่ะ
ที่อยู่เวลาฝนตกมาลม นั่งไม่ได้นะเนี่ย ถ้าถ้ามาทาง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ เน้นที่ สี่สิบนะพี่น้อง ครับเลขสามตัวกระเบิงไว้นำครับเนาะแปดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่สี่ศูนย์ แปดแปดศูนย์นะครับเลขสามตัว ขัดโชคขันมันเต็มกระเป๋าไว้ได้พี่น้องเด้อเลขสามตัว
แต่อย่าลืมสี่ศูนย์นะ
เอา อย่าลืมสี่สิบนั่นบ่ปูเพิ่นเน้นสี่สิบ
อ่า สี่ศูนย์
นะครับ เอาเฮงๆรวยๆกัน
เอาเน้นสี่ศูนย์มาปูเนาะ
สี่ศูนย์เลย
ครับ
เลขแล่นนะปูศูนย์บ่ปู
ศูนย์ตัวเดียว
วิ่งศูนย์
เอาพี่น้อง เอฟ ซีแคปหน้าจอครับผม
เอาชัดเจนครับพี่น้องเอฟซี
เฮงๆรวยๆกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
ครับบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง
เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า
อ่า
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม